สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่าน
นี่ครับ เอาอะไร คือหมู มา ไหนเชือก เชือก
เฮ้ย มาจากไหนนี่
ไป มาจากข้างหลัง อย่าไปข้างหน้าครับ
โน มาจากไหนนี่
อยู่นี่ครับ
อ๋อ อยู่นี่ อยู่นานยัง ฮะ เมื่อลึด ตัวเอง ทำไมตัวเองไม่รอเขาเหรอ
ก็ตัวเองปวดขี้เนาะ
ตัวเองปวดขี้
โอ้ย เอาหลาย
ฮะ
มึงหลัก
บ่ อันนี้บ่ อันนี้ อย่าว่ากันเลย
เออ อร่วย
ไม่ บักอันนี้เกรงใจเขา
ทำไมตัวเองไม่รอเขา
ก็ตัวเองขี้แตกไง
ขี้แตก ตัวเองทำไมรู้ว่าเขาขี้แตก
บอกว่ารอก่อนปวดขี้
แต่เอามากินมึงแซ่บ โอ้ย เอาอีก ข้างเนื้อ
น้ำมันอะไรจะไปวาง
แต่เอามาเล็ก
ความรัก
อันนี้
ความรักที่ไหน
เออ คุณแฟนด้วยนี่ เออ ผมไม่ได้เจอกันกับเสี่ยบอยนานเลยอ่ะ
ปีหนึ่งแล้วพี่เอ๋
จับมือหน่อย เฮ้ย คิดถึง
คุณดมดากได้ยักบาทไหม
คิดว่าหนึ่งอยู่ นี่จะไปไหนกันนี่ ทำอะไรกันนี่
เมื่อกี้
ไม่ เมื่อกี้พี่จะไปประโคนชัยพอดี
โอ้ เนาะ โอ้
เฮ้ย จ๊ะ ไอ้ห่า เอา เอา
ยอดเลยเนาะ พี่มีสติ๊กเกอร์อยู่แล้ว
สติ๊กเกอร์มีหลังรถก่อน
แกเอาเลยที่หลังรถอะ
ผมอยากได้ไม่ซิ่งก็ขายอ่ะ
โอ้ ขายไปแล้ว ไม่ได้ดูสิ เดี๋ยวเคี้ยวก่อน ฮัลโหล เป๋าใครนี่
เป๋าผมเลย
ฮะ
ผมเดินทางไง
ผมเดินทาง เอ้ย จะไปไหน
ไปทุ่มเหรอ
ทุ่ม
ไปฟิวเจอร์รังสิตปาร์ค
ไปทำอะไร ไปซื้ออะไร
ไปรับจ้างถอนไม้ฝรั่งครับ แน่
ความ เอาไปด้วยบ่
ไปแล้วเนาะ
โอ้ย จารย์สน เช็ดปากนะ เช็ดปากแน่ มันเปื้อนแม่ มันเปื้อนปากไงแก นี่น้ำลายเอง เช็ดปากแน่
เช็ดนะ
ไปตอนไหนนี่
ไป
6 โมงครับ
6 โมง นี่ 6 โมงเหรอ รถ ไปรถไหนนี่
รถตู้
ไปรถตู้ พี่จะไปส่งผมเหรอ
ไม่เราไปพร้อมกัน
มันเขาเร่งเขาให้ผมไปตั้งแต่วันที่27นู่น
บิดเลยนะ
เออนั่นแหละเร่งเลยบิดเลยอ่ะ
ว่าจะไปขี่ช้างช่างเหี่ยวก่อนค่อยไป
ไม่มาความ
มือ
อย่าพูดแต่ปาก
จี้ทำไม
ไม่ไปสักที
มือ
มาเซมตุจีแล้ว
คอหักเลย คอสัก
ก็เลยเซมไงเซมใคร
ทำไมเซมกลัวเฉยๆหรอ
ทำไมใส่คอเฉยๆหรอกอีพูดอะไรอีกนะ
เออ ที่จริงมันไอ้นี่จริงๆเลยใช่ไหม
ฮะ ไม่
มันไอ้นี่จริงๆเลย
เกรงมันเฉยๆปกติมันไม่เป็นไร
เหรอ
ขี่ปกติ
วันนั้นเราไปขี่ ยิ่งจะไปงานช้างด้วยคนนั้น
นี่ ไอ้ตะ ให้อยู่คนเดียวเลยให้อยู่มันเองแหละ
ขี่ตั้งสร้างหรือย่างหนีเหรออยู่ตั้งสร้างคนเดียว มี
แค่ถ้าปวดเยี่ยวดอกพ่อดูด้วยเด้อ ไอ้ตะอยู่กัน
ไปเลยเนาะแม่กูนั่งอยู่ตั้งสร้างอยู่
อั นนั้น ช้างของช่างเหี่ยวเลย
ช้างของพ่อ
อ๋อ
พ่อเลี้ยงไม่ใช่พ่อแท้ๆก็นับถือกัน เหมือนพ่อนั่นแหละ
อ๋อ
พ่อกับน้ำลายไหลแล้ว
โอ้ย
พ่อกับน้ำลายไหลกับเส้นทางเลย
ไม่ทำไมช่างเหี่ยวทำไมช่างเหี่ยวเก่งเนี่ย
โอ้ยลงทำนี่แม่
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไม เป็นไร
คือว่าดูควานช้างดูอะไรทำไมเก่ง
ก็เราก็ต้องมีครูบาอาจารย์นั่นแหละ
ใช่ไหม สุดยอดเลย
สุดยอด
เขาเรียกอะไรกรรมบอกเข้าประกรรมเนาะ
ใช่ขึ้นประกงขึ้นประกำนั่นแหละตาม
สักพักแกก็จะไป remap ช้าง
โอ้เรียบช้าง
เมื่อวานวิ่งเลย
เหรออู้วิ่งเร็ววะ
ไอ้
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม
จักรี
อย่าลืมต่อรถ ตัวรถล้างให้ด้วยเด้อ
เจรดาเหรอไปตอนแล้วเหรอ
ผมไป
บ่มีดอกไฟผูกแขน เอาไปผูกเองเนอะ
เอาสินะ
เอาไปผูกเองคอยบ่ฮู้ว่ามันเสียนใดเป็นเสียนใดนะ
เอ้ยผูกเปลี่ย
ตุ่มเปลี้ยตุ่มก้อน
ตุ่มก่อน
อ่ะจะบอยเขียนไหม
โอ้ เยี่ยมเงม
เอ้ยเดี๋ยวทางตลอดปลอดภัยเลย
เอา ภูเก็ต
เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อ
เออ
หัดเอามองอันนี้เลยหัดเอามองอันนี้
เจอบาย
ครับ
เออ
เดี๋ยวมาบอก
โอ้ โอ้
ขอบคุณช่างเหี่ยวที่มา
ก่อนเดินทาง
ขอให้ผูกแขน
เดี๋ยว ก็มันไม่มีไฟผูกแขนแล้ว
เอา
แล้วมันผูกอะไรนี่
ยับเอ้ยเจ๊ไหน
นี่แหละมันจะขัง
ฮะ
พักพัก
โอ้ไฟผูกแขนคือก่อใหญ่เลย
โอ้ ขอให้น้องไปเจอแต่สิ่งดีๆเด้อ
โอ้ให้เราเนี่ยเดี๋ยวเราหันใจบออก
ไปหางานก็ให้หางานดีๆได้เงินเก็บเยอะๆมาแบ่งพี่ด้วย
เดี๋ยวอันนี้จะไปใส่ทำก่อน
เห็นเขาไปก็อยากไปตามด้วยเนี่ย
ปทุม
อ๋อ
มือมือ
ไปปทุมหรือรังสิต
โน่เกียนี่ปทุมนรังสิตต้นตราบิด
มัน
มองเดียวกันบ่
เมีย
มันติดเดียวกันติดเดียวกัน
อ๋อเหรออ๋อ
โอ้ ไอ้ใส่ถุงมือเลย
กลับเอ้ย
เอาใส่ให้สุดแน่อีแล้วบ่ได้ใส่ถุงเท้ามั้ย
<laughs> นี่เอาใส่เอา
เอา
ก่อนจะไป
นี่เอา
ใส่ถุง เอาแล้ว
นี่เลยขึ้นรถตู้อย่างนี้เลย
โอ
ใส่อย่างนี้นะ
้ เอ้ยงี้แหละ
มันมีน้ำหมดพี่
เออ
มันเอาให้มันเอาให้ตรงนี้เดี๋ยวมันเอาให้
เอา
นี่
ย่านหนาวไหม
โอ้ โกงน้ำพี่
ใช่
โกงน้ำ
เออของเรา
โอเคไม่มี
เอาอีกครั้งหนึ่งใส่อันนี้เอา
เอา โอ้เอา
เอาเย็นไป
มันเหยียบขาไป
กำมา โอ้ย
เด็กเทพ
เด็กเที่ยวเขาแต่งตัวอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
เออเอา
ขอบคุณครับ
เอา
ถึงเท้าเอา
ครับ
ดูดิ
เอา
นี่กันโรคฉี่หนู
ยี่
เอ้ยปุกเกีย
อันนี้ให้ผมเล่นลิเกบ้างนี่
เออนี่เลย
รู้เหรอ
อาจารย์ต้นกับเสี่ยบอยที่ไปเฮ็ดงานอยู่ปทุมธานีว่าซั่น
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ้ยไหนเดินดูหน่อยเอา
เดินเหรอ
เดินเอาหมู่บ้านหน่อยนะ อะอะไรอีกสบายกระเป๋าเอาสบายกระเป๋าไปดีโอ้ เอาถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวก็ถ่ายรูปก่อนเด้อโคตรเท่อะ อันนี้รองเท้าอ่ะ เอาใส่รองเท้าให้ด้วยเอา
เอาไปเที่ยวแล้วเร็วเร็ว เออ
เอาไปกรุงเทพ
คอนเทนต์
กำเลยเหรอ
อันนี้คอนเทนต์ช่างเหี่ยวนี่ โอ้
อันนี้พับขา
ขอบคุณ ผมมาเลยพี่
เออไป เดินทางปลอดภัย
เวลารถ
จริง
โง่เราแล้วรถตู้
เดี๋ยวโอ้
โอ้ เฮ้ยสนใจขึ้นเลยเนี่ยฮาเลยอ่ะ
โอ้ไปพี่
ไป
ว้าย
ฮะ
เฮ้ย
เชื่อ
ไปแบบนี้ฮาเลยอ่ะ
เฮ้ย
ดูอ่ะโอ้
ผมไม่นั่งด้วย
เสี่ยบอยประกาศนั่ง
นี่หยอกหยอก
ฮะ
สุดเกิน
หยอกหยอก
เออ
สุดเกินหนูนะ
เกินไปแล้วนะ
อืม
เดิน
เหมือนเราไปหว่านข้าวเลย
ของใครอ่ะ
เอา
เฮ้ย
ก็ เสร็จงานเลย
เสร็จงานอะไรนี้อันนี้ไม่นี่ถามก่อนเป็นจริงเป็นจังคือไปขับรถหรือว่าไปทำก่อสร้างหรือยังไง
งานเนี่ย
ขับรถ
ขับรถครับ
อ๋อขับรถ ขับรถอะไร
ผมนะ ผมไปขับฮีโน่ตัวไหม
อ๋อฮีโน่ตัวใหม่
เสี่ยบอยไปขับหูล้อไอ้ต้น
ขับไปโก้
ไปสมบูรณ์
ฮะ
โอ้จากหลามาเป็นสมบูรณ์
ไมโคร วู ใครเป็น FC ฝั่งนู้นนะครับก็
ปทุมธานีเห็นบ่
ใครเป็นเฟซเสี่ยบอยก็แวะไปหาทางนู้นกันได้นะครับ ก็ทักทายเสี่ยสนได้ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนแกยังไม่ตื่นนะครับ ดูตา <laughs> เบอร์ภาษาเขมรเยอะที่ทำให้มีเบอร์นัดน้อง เบอร์คลักได้พอดีนะ
ตาหวานไง
ตาหวาน
มันวันนี่นะ หมดขวดหน่อยนึงแล้วเนาะ
โอ้ ขวดน้อยตั้งแต่เช้าเนาะ ผมโทรมา
นี่ก็
แต่เช้าแล้ว
พอดีผมจะกลับ เราจะไปไหนนะพรุ่งนี้ วันที่ 3 โคราช ก็เลยกลับมาจากสุรินทร์พอดีครับ ก็เลยเห็นโทรหาแซมบอกว่าแซมอยู่ไหน ก็เลยเข้ามาหา
ก็เลยมาผูกแขนให้
มาผูกแขนให้ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ
เอาไปด้วยเด้อนั่นน่ะ
เอาไปนำเด้อ ฝ้ายผูกแขนน่ะ
โอ้ เอาไปยัง
เอา มันขลังเด้อนั่น
เอาไปยังเอา
โอ้ โอ้
เอา พี่มีคนละ 100 พี่ไม่มีเยอะดอก นี่ค่ารถ
ครับ
เผื่อ มันๆ พี่มีแค่นี้แหละ จะให้แบ่งกันคนละ 10 บาทอีกก็ยังไง โอ้ย หมดกระเป๋าเฮ้ย นี่นมพี่ปรับนม
5 บาท
นี่จริงหมดจริง นี่ค่ารถ นี่เหลือแต่เงินเหรียญนี่ นี่ค่ารถ ค่า
ช่างเอียวใจดี
เผื่อซื้อเอ็มรงเอ็มร้อย ซื้อคงซื้อข้าวนี่ เงิน 100 นี่ ซื้อข้าวได้สามมื้อไหม ถ้า
สองมื้อครึ่ง
นี่ก็เอามื้อหนึ่งไป นั่งรถตู้ไปเนาะ
อย่างน้อยก็
เผื่อได้หิว อย่างน้อยๆ ก็มีติดไม้ติดมือก็ไม่เป็นไร เรามีมากมีน้อยก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่แล้วกัน
ครับผม
อย่าลืมแวะไปหาข่อยเด้อ
เดี๋ยว
ผูกแขน
ไปผ่านทางนั้น
อันนี้คือประเดิมมันๆ พอได้ไปงานก็ขอให้ได้มาเยอะๆ เต็มกระเป๋า
ไปอยู่ไสกันแท้ ปทุมธานี
อยู่รัง
เฮ้ย รถตู้ไหม
ไม่หรอ
บ่แม่น
ปทุมธานีหรือรังสิตเรื่องไหน
ก็มันอยู่ระหว่างรังสิตกับอันนี้นะ